บนโซเชียลแชร์คลิปพร้อมคำเตือนว่าปูอัดทำมาจากกระดาษห้ามกิน จะเกิดอันตราย ในขั้นตอนการผลิตไม่มีปูหรือเนื้อสัตว์เลย มีแต่แป้งผงชูรส และสารเคมีแต่งรสกลิ่น ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับคลิปที่บอกว่าปูอัดทำจากกระดาษนี่จริงเหรอครับ
ภาพที่เห็นในคลิปเป็นกระบวนการผลิตปูอัดที่ถูกต้องนะคะได้ตามมาตรฐานที่ดีแต่ว่าข้อความแชร์กันมาเนี่ยเช่นทำมาจากกระดาษหรือว่าไม่มีส่วนผสมของเนื้อสัตว์เลยเนี่ยไม่เป็นจริงนะคะ
ข้อความที่แชร์กันเขาบอกว่าดูจากในคลิปเห็นก้อนขาวๆนั่นคือกระดาษ
ไม่เป็นจริงนะคะก้อนสีขาวๆจริงๆแล้วเป็นเนื้อปลาบดหรือซูริมินะคะเวลาจะมาใช้ผลิตปูอัดจะมีการสับผสมให้เป็นขุยเล็กๆเพื่อเตรียมสำหรับในการขึ้นรูปเป็นปูอัดดังนั้นนะคะก็ไม่ใช่กระดาษค่ะ
อีกข้อความที่แชร์ก็บอกว่าก้อนขาวๆนั่นคือแป้งล้วนๆไม่มีเนื้อสัตว์เนื้อปูอยู่เลย
ในกระบวนการผลิตปูอัดจะใช้ตัวเนื้อปลาบดหรือที่เรียกว่าซูริมิเป็นหลักมีองค์ประกอบของโปรตีนจากปลาที่ดี
ซูริมิเห็นสีขาวๆแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่แป้ง
ซูริมิคืออะไรก็คือเนื้อปลาบดที่ผ่านกระบวนการแปรรูปทำให้มีลักษณะกลิ่นคาวลดลงเนื้อขาวแล้วก็เก็บรักษาได้นานค่ะปกติเก็บในรูปแบบแช่เยือกแข็งทำให้ลักษณะซูริมิเป็นก้อนขนาดใหญ่แข็งๆสีขาวค่ะ ทีนี้ในห้องปฏิบัติการเราก็ใช้ซูริมิเหมือนกันก้อนลักษณะมันเป็นแบบนี้คือเนื้อขาวเวลาที่จะใช้ถ้าในอุตสาหกรรมก็คือเขาลดขนาดได้เลยแต่เราอะต้องหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนแล้วพอตีบดมันจะลักษณะมันแบบร่วนๆหรืออันนี้คือการเติมเกลือลงไปเติมน้ำแข็งพอปั่นไปสักพักหนึ่งมันจะข้นเหนียวไม่ใช่แป้งแต่เป็นเนื้อปลา
ซูริมิยังเป็นวัตถุดิบของอาหารอีกหลายรูปแบบ
ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากซูริมินอกจากจะเป็นปูอัดแล้วเนี่ยเราสามารถจะเอาไปทำเป็นคามาโบโกะหรือชิคุวะหรือปลาหมึกหลอดหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราพบอยู่ในโอเด้งก็ได้นะคะ
และเมื่อจะเริ่มทำปูอัด
ก็จะใช้ซูริมิที่เป็นลักษณะก้อนแข็งขนาดใหญ่บดลดขนาดลงแล้วก็ใส่เกลือเพื่อให้มีรสชาติแล้วก็ทำให้ลักษณะปูอัดเนี่ยนุ่มเด้งหลังจากนั้นมีการเติมเครื่องปรุงต่างๆเพื่อปรุงรสชาติให้อร่อยหรือการเติมแป้งเล็กน้อยลงไปค่ะ
เนื้อปลาที่บดผสมแล้วจะถูกแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งจะนำไปผสมสีผสมอาหาร
อันนี้นะคะที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่แป้งนะคะทำมาจากเนื้อปลาบดค่ะตรงด้านนอกของปูอัดนะคะจะมีสีก็คือการใส่สีผสมอาหารลงไปแล้วก็มีการนึ่งให้ความร้อนสุกแล้วก็มาพันรวมกับตัวปูอัดสีขาวอันนี้นะคะออกมาเป็นลักษณะปูอัดที่ด้านนอกจะเป็นเห็นเป็นสีแดงสีส้มนะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็จะบรรจุในบรรจุภัณฑ์เสร็จแล้วเนี่ยจะให้ความร้อนอีกครั้งหนึ่งนะคะผลิตภัณฑ์ปูอัดเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ปรุงสุกพร้อมรับประทานค่ะ
อย่างไรก็ตามปูอัดในแต่ละสูตรก็อาจมีส่วนผสมที่แตกต่างกันไป
ในปูอัดจะมีเนื้อปลาเป็นหลัก 40-60% แล้วก็มีส่วนผสมของแป้งบ้าง แล้วก็มีเกลือค่ะ ในบางผลิตภัณฑ์ปูอัดก็จะมีการใช้ส่วนประกอบของปู เช่นเนื้อปูผสมลงไปทำให้มีรสชาติคล้ายปูมากขึ้น
โดยเมื่อพิจารณาคุณค่าทางโภชนาการแล้ว
ถึงแม้ว่าปูอัดเนี่ยจะเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีทำมาจากปลานะคะ แต่ว่าก็ยังถือว่ามีปริมาณโปรตีนยังไม่เพียงพอต่อโปรตีนในแต่ละมื้อที่ควรจะรับประทาน 100 กรัมของปูอัดค่ะ จะมีโปรตีนประมาณ 7-9 กรัม ซึ่งสำหรับคนวัยทำงานนะคะ มีความต้องการโปรตีนวันละ 50 กรัม หรือคิดเป็นมื้อนะคะ ก็อาจจะมื้อละ 17 กรัม ก็แปลว่าเรายังได้รับโปรตีนไม่เพียงพอ ก็อยากจะแนะนำให้กินสลับกับโปรตีนอื่นๆ เช่น กินไข่ กินนม กินถั่ว เพื่อให้ได้รับสารอาหารโดยเฉพาะโปรตีนที่เพียงพอค่ะ
และยังต้องระวังปริมาณโซเดียมที่ค่อนข้างมาก
ปูอัดเนี่ยกินได้ตั้งแต่เด็กเล็กจนถึงผู้ใหญ่ทุกเพศทุกวัยกินได้หมดปลอดภัย มีสารอาหารที่ดี มีโปรตีนที่ดีจากเนื้อปลานะคะ มีไขมันต่ำแต่สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือปูอัดมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูง ในกลุ่มผู้ป่วยเรื้อรังความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ โรคไต จึงควรระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงในการรับประทานปริมาณมากด้วยค่ะ
แต่สรุปแล้วคลิปเตือนปูอัดทำจากกระดาษไม่มีเนื้อสัตว์นี่เป็นยังไงครับ
ถ้าเป็นคลิปและก็ข้อมูลที่ทำให้เข้าใจว่าปูอัดทำมาจากกระดาษ หรือว่าไม่มีส่วนผสมของโปรตีน มีแต่แป้งเท่านั้นนะคะ ข้อความนี้เป็นเท็จนะคะ จึงไม่ควรแชร์ต่อค่ะ
การตีความจากสิ่งที่เห็นโดยไม่รู้ข้อเท็จจริง อาจทำให้เข้าใจผิดและก่อความเสียหายได้นะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ สืบให้รู้ ดูให้จริง ไม่ทิ้งคำถาม ก่อนนำออกแชร์นะคะ
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม